ของการศัลยกรรม
สวัสดีครับผม
ตกแต่ง
สวัสดี FC ทุกท่าน
ตกแต่งเกี่ยวกับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ความสวยความงาม
มาพบกับเลขนาคราช
เก่งมากเลยนะ
คลิปนี้เป็นคลิปสรุปมัดรวมฮานอยของวันที่ 27 มีนาคม 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่
ก็
28 มีนาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปและดูแนวทางกันนั้น
คือกรรมการ
เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ
ชื่อ
คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ทำให้
โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช
อาจารย์
ในช่องทางเดียวครับผม
ก็คือเรื่อง
ในช่องทาง YouTube ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม
มาแค่
มาดูแนวทางกันเลยนะครับ
เหมือนเขารู้จักกันเป็นเครือข่าย
เลขนาคราชวันที่ 27 มีนาคม 2568 วางรูดไว้
แล้วก็
นะครับผม 2 กับ 3 นะครับ 2 เข้าไปทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผม
ว่าก็อยาก
3 เข้าไป 1 ครั้งนะครับผม เท่ากับมา 3 ครั้งนะครับตัวรูด
ก็ให้เขาอโหสิกรรมไป
ส่วนคู่เจาะคู่เน้นนั้นนะครับผม คู่เจาะเข้าไปที่
ไม่เคยคุยกัน
15 ฮานอยพิเศษครับผม 25 นะครับผม
คนนั้นน่ะ
คู่เน้นนะครับ 25 นะครับ เข้าไปที่ปกติ แต่อาจจะว่า
อโหสิกรรม
25 นี้เราอาจจะเขียนเลขผิดนะครับ มันซ้ำกัน 2 รอบนะครับ ก็ถือว่าฟุกไปนะครับผมนะครับ FC
ห้าสีประมาณมีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
ที่
วันนี้เลขราชจะทำสูตรให้ชมนะครับผม
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คือสูตรนี้ก็เลข FC ก็นำไปไว้ใช้นะครับผมนะครับ
อาจารย์ไพศาล
แต่วันนี้เลขราชจะนะครับผม
คือหนึ่ง
จะทำสูตรนี้ลงให้ดูแล้วก็
คือ
นะครับ
หมดเวรหมด
แล้วจะนำสูตรนะครับมาเทียบนะครับ มาดูครับ
ไม่หายสัพโรค
<coughs> นะครับ
ไม่คือกรรมเนี่ยมันพูดยากมันมีอยู่สองอย่างคือหายชักโรค พออโหสิกรรมเสร็จมีความ
ตรงนี้นะครับสูตรนะครับ
มีความสบายใจคือจากที่เราป่วย
สูตร 1นะครับผม
ไปแบบสบาย
นะครับ
กรรมอะไรเสร็จแล้วก็คือ
2 8 4นะครับผม 2 8 4
มีความทุกข์ทรมาน
9
ใช่ก็คือ
0
ตามไป
1
นี่แหละคือของฉันอันนี้เรื่องจริงนะ
2 3
ไปเสิร์ชดูนะ
4นะครับผม
ในแบบ
ชุดนี้จะวินได้ทั้งหมด 15 คู่เจาะนะครับผม 15 คู่เจาะเลขราชจะวินให้ชม
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มคง
ก็เป็น 9 1
รู้จักเนาะ
รู้จักอยู่ครับแต่ไม่
9 0 นะครับขออภัย
หนุ่มคงคำอะไรนะที่เสียชี ไปที่เป็นโรค
91
ไอ
92
ก็ไม่ได้ดู
เออนั่นแหละ
3
ใครนะที่ เป็นดารา
94
รุ่นเดียวกันกับเขาอะไรเงี้ยแหละค่ะที่
01
ผ่านมา ชื่ออะไรนะที่เพิ่งตายไป
02
ที่เคยเป็นพระเอกหนังเรื่องแม่นาคนะแม่นาคพระโขนงสมัยแต่ก่อนน่ะ
03 04 นะครับ
ไมเคิลกอนเหรอ
เออไม่ถึงว่าสมัยแต่ก่อนที่
12
มาริโอ
3
ไม่ใช่โอ้มาริโอนะรุ่น
14
ผมจำไม่ได้
23
แต่ว่าลูกตาหน้าตาเขาอยู่แค่2 ปีที่แล้ว
24
แต่ลูกจำเขาได้ใช่ไหมที่เขา
34ครับ
จำได้
เหมือนหน้าตาคุณป้าที่เป็น
ตรงนี้นะครับคือสูตรหนึ่ง
อืม
ผู้หญิง
นะครับ
รุ่นเก่า
เลขลาดวางเด่นไปที่นะครับ
ชื่ออะไรนะ
วางรูดไปที่นะ
ที่เป็นน้องของ
ครับ
หม่อมเจริญวราอะไรนะนามสกุลเจริญวราหรือเปล่านะอืม
อืม
นะครับ1กับ2
ก็
นี่คือตัวเด่นนะครับ
ผู้ชายคนนั้นน่ะที่เป็นโรคฝุ่นฟองอ่ะเขาไป
แต่เลขลาดยังจะไม่มาร์กอะไรไว้ให้มาดูสูตรนี้ครับ เลขลาดจะทำแจกสูตรให้ชมลงไปเลยนะครับผม FC ทำให้ดูนะครับตั้งแต่วันที่25
มีความพอใจกับไม่พอใจกับ
25
ทาสบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ย อืม
มคนะครับ ใช้ผลวันที่24นะครับ FC
ข้างหน้าไว้ ที่ต้อง
นี่ครับผมผลวันที่24นะครับปกติ988นะครับ
นะอาจารย์
นะครับ 988จะทำให้ชมนะครับ
ทางช่อง ช่อง YouTube อ่ะ
นะครับ
ดูว่างๆ
988นะครับ
เรื่องนี้เป็นปีๆแล้วนะ
สูตรก็คือหน่วยบวก2นะครับผมหน่วยบวก 2นะครับเท่ากับ
ให้ลูกฟังเด้ออันนี้ส่ง อย่างเช่น
0ยก4เท่ากับ 4 ยก2เท่ากับ6ยก 1ยก1นะครับ
มีอานิสงส์ เรื่องจริงเป็น
สูตรนี้จะใช้แค่10คู่เจาะนะครับผม10คู่เจาะ
อยู่เมืองนรก
นะครับ10คู่เจาะผลของวันที่24ครับ FC
ให้คุณหมอ
มาดูผลของวันที่24นะ
คุณพ่อนะแล้วบอกว่าผลบุญอานิสงส์
เนี่ยเลขราชถึงไม่ค่อยจะทำให้เพราะว่า
คือคนขี่พลังราศี
มันออกทุกวันครับไม่รู้จะเห็นผลยังไงครับ ผลวันที่24เฉพาะกิจ
แปลออกอ่าน
12063มีไหมครับ
เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิจากนรกอ่ะ
2063มีไหมครับ
นี่คือเรื่องจริง ที่หลวงปู่สอน
นะครับ
อืม
2063ไม่เข้านะครับ
อะไรอ่ะ
นะครับไม่เข้า กาชาดครับ07423เข้า47กาชาดนะครับผม47
ไม่เอา
นะครับ47กานะครับตรงนี้ นะครับ ผลของฮานอยพิเศษครับ88478นะครับ88478เข้า84นะครับผมนะครับ84แล้วก็78นะครับ84นะครับ84พิ นะครับผมเข้า78พิ นะครับผมนะครับ ปกติออก8819มีไหมครับ BP ออก7143มีไหมครับเข้าไปแค่3คู่นะครับใน10คู่นี้นะครับผมนะครับ FC มาดูวันที่ครับ วันนี้วันพระนะครับ FC นะครับ มาดูครับวันที่20นะครับ ผลวันที่20นะครับปกติออกนะครับผมนะครับ ปกติออก นะครับ409นะครับผม409นะครับ409นะครับ ได้1ได้4นะครับผมได้5ได้7ได้8ได้9นะครับอันนี้26นะครับ26 409นะครับนี่ครับคือปกตินะครับ409ก็มาเช็คผลกันเลยครับ นะครับ เฉพาะกิจออก81594 81594มีไหมครับ เข้า15นี่ครับ เข้า15เฉพาะกิจนะครับ15นะครับ กาชาดผลที่ออก57288นะครับ ไม่มีนะครับผม พิเศษเข้า88ออก6667นะครับผม ไม่มีนะครับผม ปกติครับผม51850เข้า18ปกตินะครับ18 VP 999522เข้าไปที่59ตรงนี้นะครับ VP นะครับผม ทำให้ชมนะครับผม เมื่อวานครับเมื่อวานนะครับผลก็คือ5วันนี้นะครับ518นะครับ518นะครับ518นะครับผม518นะครับ ปกติ 0 4 6 8 9 0 เรามาดูครับผลของวันที่ 27 เมื่อวานนี้นะครับ มันคนละสูตรกันนะครับ ผมทำให้ชมนะครับ ผลที่ออกครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 84 83 นะครับ เฉพาะกิจไม่เข้า กาชาดครับออก 67726 กาชาดไม่เข้า พิเศษครับออก 21564 นะครับ ไม่เข้านะครับผมไม่เข้านะครับ ปกติครับผลที่ออกนี่ครับ 6025 เข้าไปที่ 60 นะครับผมนะครับ 60 ปกตินะครับผม 25 เข้าไหม25 ไม่เข้า VP 0506 นะครับผมนะครับ 518นะครับผมอ๋อ FC เลขลัดบวกเลขผิดนะครับตรงนี้ 4 นะครับผมเป็นเลข 4 เป็นเลข 6 นะครับ เป็นเลข 7 นะครับ ถึงว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขมันหายไปขออภัยนะครับ 4 นะครับผมมองเห็นชัดอยู่นะครับ มาเช็คผลเมื่อวานครับ
เฮ้ยเมื่อวานนี้ก็ดี
นะครับ เฉพาะกิจออก 84 นะครับผมเข้า 84 ตรงนี้นะครับกิจนะครับผม 84 กิจนะครับผม 83 มีไหมครับ 83 ไม่มี 26 ไม่มีนะครับผม 26 ไม่มี 15 ไม่มี 64 ครับผม 64 เข้าพิเศษนะครับผมนะครับ แล้วเข้า 46 นะครับผม VIP นะครับผมมาดูของวันนี้ครับ นะครับเลขราชถึงไม่ค่อยแสดงสูตรแบบนี้ครับผม นะครับ ไม่รู้ว่า FC จะเข้าใจหรือเปล่านะครับ นะครับ28ครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับของวันที่นะครับผม เมื่อวานนี้27นะครับ นะครับผม27เมื่อวาน ก็คือ960นะครับ นะครับผม2บวก4 6 8 9 0นะครับ วินเลยครับ26 28 29 20 68นะครับผม89 69 60นะครับ80 90นะครับ FC มีชนข้างบนบ้างไหมครับผม ชนไปที่90นะครับ นะครับ นะครับชนตัวไหนอีกครับ20 29นะครับ ชนตัวไหนอีกครับ3 4 6 8 6 9ชนแค่3คู่ ตรงนี้เด่นรูดไปที่1กับ2นะครับ ตรงนี้เด่นไปที่2นะครับ ตรงนี้เด่นไปที่รูดตัวเดียวเพราะนั้นเลขราชจะฟันรูดไปที่รูด1รูด2ตัวเดียวนะครับ ให้รูด2ชุดเดียว นะครับผม เทียบให้ชมแล้วนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับ เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ นะครับ ท้ายนี้เลขราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ